นี่ครับนี่นี่ไม่ใช่ทุเรียนจันทร์นะ นี่คือทุเรียนภูเขาไฟกันทรลักษ์นะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคนหลงว่าเฮ้ยนี่ทุเรียนจันทร์หรือเปล่าทำดกขนาดนี้นะครับ ดูเลยครับ นี่ สวัสดีครับ ผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับ มาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัด ผู้มีสัมปทานมูลค้างคาวสายพันธุ์กิมแรงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้นะครับวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้เรามาเยือนนะครับจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มาที่สวนทุเรียนของคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยครับ แม่ครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะแม่เตือนใจค่ะ
เดี๋ยวใจคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมวิชัยครับพ่อวิชัยครับ
นะ พ่อวิชัยครับ ที่นี่ที่ไหนครับแม่ บ้านอะไรเอ่ย
บ้านโพนทองตำบล
อำเภอ ตำบล
ตำบลจานใหญ่
ตำบล
อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ
กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษดังนั้นนี่คือทุเรียนภูเขาไฟอ่านะครับ
ศรีสะเกษ ภูเขาไฟ
และที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องบอกว่าเรามาเจอกันวันนี้คือเราห่างหายกันไปเป็นปี
ค่ะ
นะ แต่ว่าเจอกันครั้งแรกก็คือการประชุมวาระเนาะครั้งนั้นเมื่อวันเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
วันที่ เก้า มิถุนายนปีที่แล้ว แม่ก็เลยได้แนะเอาความรู้ในสิ่งสิ่งที่เรามามอบให้เขาเพชรเนี่ยเก็บข้อมูลมาให้ แล้วก็ได้เอามาปฏิบัติที่สวนเนาะ
ค่ะ
หนึ่งปีพอดีเต็มๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอถามนิดนึงครับคุณแม่ ก่อนที่จะมาใช้เขาเพชรเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ทุเรียนเราเป็นไงบ้าง เมื่อก่อนเลย
ก็มีต้นโทรมบ้างต้นดีบ้างมันก็คละเคล้ากันไปแต่ว่าต้นโทรมเยอะ
อืม อืม แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีเพราะว่าด้วยด้วยการที่เราทำทุเรียนไปแล้วมันเห็นว่ามีเป็นโรคด้วย
ค่ะ ใช่
แล้วเราก็เหนื่อยด้วย แล้วก็หลายอย่างหลายแบบด้วย
ค่ะ
นะคราวนี้ก็เลยถือโอกาสเอ่อมีประชุมเมื่อวันที่เก้าปีที่แล้ว
ใช่
แม่ก็เลยไปฟัง
ค่ะ
พอฟังเนี่ยมาใช้ตั้งแต่แรกเลยไหม
ก็เริ่มเริ่มตั้งแต่แรกค่ะใช่
เริ่มตั้งแต่แรกเลย คราวนี้ถามนิดนึงตอนที่เริ่มใช้เนี่ย เริ่มใช้ตั้งแต่โหมสามเลยใช่ไหม ปุ๋ยเขาเพโหมสามเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วตอนนั้นเนี่ยเราใส่เยอะมากน้อยต้นทุเรียนอายุกี่ปีครับเนี่ย
ตอนนี้ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปีทั้งหมดเนี่ยเราปลูกประมาณกี่ต้นครับที่อยู่ตรงนี้
ร้อยยี่สิบห้าต้นค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าต้นแล้วเราใช้ตั้งแต่ทำใบเลย
ใช่ค่ะ
นะทำใบเนี่ยรอบนึงแม่ใส่ต้นละประมาณกี่โลครับครับ
ทีแรกตอนเริ่มแม่ก็ใส่ต้นละสองโลสามโลบ้างแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะใช่
อืมอืมอืมทำใบนะตอนทำใบนะ แล้ว เค ที วัน นี่ใช้ไหม ที่ที่ขวดเขียวๆอ่ะใช้เนาะ
ใช้ค่ะใช้ ค่ะใช้
ก็คู่กันเลย
ค่ะ
แล้วก็บวกยาแมลงปกติ
ใช่ค่ะ
อ่าคราวนี้เสร็จปุ๊บก็มีในช่วงที่การเร่งออกดอก
ค่ะ
แม่ก็เลยมาใช้สามสี่ห้า
ค่ะ
แล้วมี เค ทู ด้วย
มีค่ะมี
อ่าคราวนี้พอใส่สามสี่ห้าฉีด เค ทู ไปแล้วมีดอกเนี่ย ตอนนั้นเราใจตุ๊บๆต่อมๆไหม
ค่ะ
เราคิดว่ามันจะอยู่ไม่อยู่ดอกจะอยู่ไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
เพราะต้องบอกกันทรลักษ์เนี่ยมีปัญหากันเยอะนะ
ใช่
เรื่องดอกร่วงดอกหลุดเนาะ
ค่ะ
แต่แม่ก็ใส่มาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
นะครับ จนตอนนี้เป็นระยะต้องบอกว่าอีกประมาณสักสิบกว่าวันไม่เกินยี่สิบวันตัดแน่ เป็นไงบ้างประทับใจไหมลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ พอใจค่ะพอใจมากเลยประทับใจมาก
เออ ผลผลิตทั้งหมดตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับ ประมาณกี่ลูกที่แม่นับไว้
ประมาณสี่พันกว่า
สี่พันกว่านะ
น่าจะน่าจะ
อ่าสี่พันกว่าลูกก็เอาลองไปคูณสามเล่นๆแล้วกันนะ
ค่ะ
อ่าว่าประมาณเท่าไหร่ แต่เรื่องราคาก็เดี๋ยวรอสักนิดนึง เพราะว่าตอนเนี้ยทุเรียนจันทร์ก็เริ่มเบาลงแล้ว
ค่ะ
ก็หวังว่าทุเรียนจะราคาดีขึ้น เราก็ได้ได้ได้เงินเยอะๆหน่อยเนาะนะครับ
<laughs> ก็หวัง
ดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือในสวนเนี้ยหนึ่งใบสวย สองหนามดีหนามเล็ก แล้วก็สามแม่บอกว่าลองกรีดเนื้อดูแล้วเปลือกบางเนื้อเยอะ
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นอยากให้แม่ฝากสำหรับคนที่ เจอสภาวะอย่างเราเลยป่วยทำทุเรียนก็ยิ่งทำยิ่งขาดทุน แต่ตอนเนี้ยเรามาใช้แล้วได้ผลดีแล้ว เราฝากสักนิดนึงครับแม่มาใช้ของเพชรประทับใจอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะก็คือขอพูดอีสานเนาะ
อีสานเลยครับว้าวเลยครับ
ก็คือแม่เฮ็ดมาก็ตอนที่แม่เริ่มเริ่มเฮ็ดเราบ่ยังบ่ได้รู้เขาเพชร
อืม
ก็ประสบปัญหาทุเรียนป่วยค่ะ
อืม
ก็บ่ได้มารู้แล้วก็ทุเรียนต้นทุเรียนก็เริ่มดีขึ้น
อืม
ก็ใช้มาตลอดค่ะก็
อืม
ฝาก เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็ <laughs> ลองเอาไปลองดูได้ค่ะคือ
แล้วต้องแล้วต้องบอกแม่แม่เนี่ย
ของเก่า
คือฟังบรรยายอย่างเดียวไม่พอ ไปติดตามใน YouTube ด้วย
ค่ะแม่ติดตามใช่ค่ะแม่ติดตามแม่ติดตามคุณเก่าตลอดค่ะ
ดูทุกคลิปเลยใช่ไหม ดูทุกคลิปเลยอืม แล้วก็มาปฏิบัติใช้แล้วก็ผมก็ต้องบอกว่าผมภูมิใจครับ
เอฟซีเอฟซี
ที่เอาความรู้แล้วก็มาสอดถ่ายทอดทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่ดีเนาะ
ค่ะ
เมื่อมีรายได้ที่ดี คุณแม่ก็มีเงินซื้อปุ๋ยแน่นอนเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดินชมหน่อยเนาะ
ได้ค่ะได้
ว่าหนามสวยใบสวยเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับ
ยินดีค่ะ
นี่ ต้นนี้กี่ลูกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ นี่สี่ลูกนะ นะ อ่าดูกิ่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้านะอ่ะกิ่งนี้บ้าง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก กิ่งนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ครับห้าครับ อ่ะกิ่งนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหกิ่งละสี่ห้าลูกมาเลยนะ ต้นนี้น่าจะประมาณสัก สี่สิบได้มั้งสี่สิบห้าสิบลูกได้อยู่นะครับแต่จริงๆแล้วมีดกอย่างนี้ ทั้งหมดเลยนะแม่นะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินชมแม่พานำหน่อยฮะตรงไหนพาไปดูหน่อยดกๆสวยๆ แต่สังเกตได้นะครับใบจะดีนะไม่มีใบไหม้เลยใบไหม้นี่น้อยมาก แล้วก็บอกได้เลยนะถ้าใบดีอย่างนี้ทุเรียนอร่อยแน่นอนนะทุเรียนอร่อยแน่นอนนะอ่านี่ครับแล้วก็หนามสวยด้วยนี่นี่อ่า นะครับก็พยายามแม่บอกว่า พยายามอยากจะไว้ดกๆแหละเพราะว่าพอไว้ไม่ดกแล้วลูกมันใหญ่ <laughs> นะต้องไว้ดกๆอืมนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกยี่สิบวันจะตัดแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณสักสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าสิบมี นะครับสี่สิบห้าสิบลูกมีนะครับ แต่หนามจะสวยนะถ้าใช้ขอบเพชรหนามจะดีนะครับ หนามหนามหนามเล็กนะครับ มีหนามใหญ่บ้าง เพราะว่า เพราะว่าในเรื่องของฝนนะครับ เยอะเลยช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไว้น้อยเนี่ยมีผลแน่นอนนะไว้น้อยก็ลูกจะโตหน่อย นี่ทุเรียนกี่ปีครับเนี่ย
ตอนนี้ห้าปีปี
ห้าปีนะแต่ให้ให้ผลปีแรกไหม
ครับครับปีแรกครับเนี่ยปีแรก
ค่ะใช่ใช่
ปกติปีแรกก็มีเคมีโบนะ
ค่ะ
แต่นี่แทบไม่มีเคมีโบนะนี่ทุเรียนปีแรกนะครับ ให้ผลผลิตปีแรกนะครับ ตัดได้แล้ว
อืม
อ่าหนามสวยด้วย นะปกติต้องหนามโตๆเป็นเคเป็นโบนะครับนี่ทุเรียนห้าปีนะครับ ให้ผลผลิตปีแรกนะครับ ถือว่าลูกสวยนะถือว่าผ่านนะครับ อ๋อนี่ก็ห้าปีนะ
นี่เป็นการ
อ่า ไปดูทุเรียนปีแรกอายุห้าปีให้ผลผลิตปีแรกครับ นะช่วงเบ่งช่วงเร่งนี่ไม่ได้ใส่เคมีเลยนะ เออนี่ใส่ขาวเพชรสามที่ห้าต้นนึงประมาณกี่โลนะที่แม่ใส่
อันนี้เนี่ยใส่สองโล
สองโลแต่ถ้าต้นใหญ่ก็สามโล
ต้นใหญ่สามโลสี่โลแล้ว
อ่าที่สามโลสี่โลอยู่ที่ลูกนะลูกเยอะก็ใส่เยอะเห็นบอกขนาดลูกที่มันมีสิบโลใส่โลนึง โลนึงยังโตไม่รู้จะโตไงเลยเนาะ
ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ก็
อ๋อนี่นี่ห้าปี
นี่ก็ห้าปีเหมือนกัน
ห้าปีนะเนี่ย
ห้าปี
โอ้โห นะแต่ใบดีหมดเลยเนาะใบสวย ใบไม่ไหม้ปีนี้เขาไหม้กันนะ เนาะปีนี้เขาป่วยทั้งไหม้เนาะ
ที่สวนที่สวนไม่เจอที่
ใช่ที่สวนไม่มีแต่ที่บ้านเนี่ยทั้งป่วยทั้งไหม้เลยเนาะ <laughs> ลูกเกือบสิบโลหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองมาดูนะแต่เกินห้าเกินเจ็ดโลแน่นอนผมกล้าท้าเลย ใจมาก
ใหญ่สวย
นี่นี่นี่สองลูกนี้ด้วยครับนี่
เดี๋ยวนะ
นี่สองลูกอย่าไว้น้อยนะถ้าไว้น้อยจะเป็นอย่างนี้ เออถ้าไว้น้อย นะไป
ต้นนี้
ปีเท่าไหร่
เมื่อต้นปี
อันนี้แปดปี
แปดปีครับเนี่ยปีก่อนปีก่อนนะ
เอาตรงนี้นี่นี่นี่เอาตรงนี้เร็วเร็วเข้าตรงนี้ นี่ครับไปดูเลย นี่ก็ประมาณห้าสิบถึง
ไม่แปดสิบ
แปดสิบเหรอโอ้
แปดสิบหกลูก
ผมนับผิดอ๋อมันมีฝั่งทางโน้น โอ้แปดสิบลูกนะครับนี่อย่างนี้ต้องสามสี่โลนะแม่นะ
ค่ะ
นี่ต้องสามสี่โลนะ เคสามนี่เห็นว่าฉีดไม่หยุดเลยนะ
ค่ะ
ฉีดเรื่อยๆ เค สาม ใช้ตลอดดังนั้นบอกได้เลยว่าสวนเนี้ยใช้เขาเพชรครบทุกผลิตภัณฑ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
<laughs> ยืนยันเลยว่าใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์
confirm confirm
confirm นี่เดี๋ยวให้น้องนิวหันหันจะมาครับดูใบครับนี่ เห็นไหมเนี่ย ใบดีมากเลย นี่ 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 นี่กลม กลมมากเลย นี่นี่นี่โอ้ นี่ก็น่าจะมีแปดสิบมั้งครับเนี่ย
ได้ค่ะได้
เนาะ นี่ครับ นี่นี่ไม่ใช่ทุเรียนจันทร์นะ นี่คือทุเรียนภูเขาไฟกันทรลักษ์นะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคนหลงว่า เฮ้ย นี่ทุเรียนจันทร์หรือเปล่าทำดกขนาดนี้นะครับ ดูเลยครับ นี่ กันทรลักษ์ครับ
เนี่ยต้นข้างหลังก็ดกเหมือนกัน
อืม โอ้ เอาเอาให้ดกทุกต้น
จ้าดกทุกต้น
ดกทุกต้นนะอืม
ต้นเล็กต้นใหญ่ดกหมด
อืมนะชื่นใจครับชื่นใจ เออนะครับ เสริญอยู่หันมาทางนี้ครับ นี่ก็
โห
นี่ครับโอ้โหนี่เป็น
เนี่ยเนี่ยกิ่งเดียว
นี่เป็นสิบเลยนะ
กิ่งเดียวยี่สิบสาม
กิ่งเดียวยี่สิบสามลูก
อ่าใช่
เออ นะกิ่งยี่สิบสามลูกนะครับ
ครับกิ่งเดียว
ยี่สิบสามลูกนะครับเดี๋ยวให้น้องน้องนิวแพนให้ดูนะครับยี่สิบสามลูกกิ่งเดียว
อ่า
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบมี
ครับประมาณนี้แหละ
เออ ตอนนี้เหลือแค่คนตัดกับราคาอย่างเดียว
ครับ รอราคา
<laughs> เนาะอยากได้
คนตัดครับ
ถ้าเลขสามหลักก็โอเคแล้วนะนะ
อ่า ครับครับเข้าใจแล้ว
เออ ขอให้ได้ครับขอให้ได้ครับ นะ เอาละครับก็ต้องบอกว่าถ้าเดิน ทั้งวันก็เพลินไปทั้งวันเนาะ นะครับลูกทุเรียนดกมากแล้วก็ผลผลิตดีใบดีดินดีโรคก็ไม่มีนะภูมิใจเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับบอกแล้วถ้าเกษตรกรนะครับมีผลผลิตที่ดี
ค่ะ
มีรายได้ที่ดี ทุกคนนะครับเกษตรกรก็มีเงินก็มาซื้อปุ๋ยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าภูมิใจนะทั้งบรรยายทั้งดูใน YouTube แล้วก็มาเห็นผลงานเนี่ยโอ้โหถือว่านะครับผมเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการแนะนำเนาะแล้วก็สิ่งที่ตอบโจทย์ได้สุดคือทุเรียนโกหกไม่ได้นี่คือสิ่งที่เห็นด้วยตาครับดังนั้นแม่ก็ยืนยันว่าใช้ของเพชรร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณพ่อ
ครับครับ
อ่าทั้งสองคนยืนยันนะครับดังนั้นถ้าใครอยู่ในบริเวณนี้ ป่วยทั้งสวนเลย เครียดมากเลย อยากจะโผล่มาดูเป็นวิทยาทานได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
เชิญเลยนะ
เชิญค่ะ
ถ้าใครอยู่แถวนี้มาได้เลยนะดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ภูมิใจนะพูดพูดกี่ครั้งก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะนะครับภูมิใจเลยแล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่คุณพ่อด้วยที่เปิดโอกาสให้เขาเพชรได้เอามาใช้แล้วก็ได้เห็นผลเนาะแล้วก็เป็นวิทยาทานบอกกับคนอื่นนะครับแต่ตอนนี้เจอกันใหม่ส่วนหน้าแต่ส่วนนี้รวยแน่นอนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะ